สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรายังอยู่กับ CAT สามสองศูนย์ จี ซี ครับ จอมทำลาย เดี๋ยวราบเป็นหน้ากลองตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรามาอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่ปลอดภัยที่สุดคือฝั่งที่อยู่กับแมคโคร เพราะว่ายังไงเขาไม่ล้มมาหาตัวเองอยู่แล้วแหละ <laughs> ต้นก็ ค่อนข้างจะใหญ่นะ แล้วก็ทำงานคนเดียวด้วย ไม่มีใครคอยโบกรถให้ครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนี่นี่ อันนี้ตัดไปขายได้หลายพันเหมือนกันนะเป็นพันนะเนี่ย เดี๋ยวนี้ตันละเก้าร้อยกว่าบาทแล้วครับ อันนี้น่าจะเกินตันแล้วแหละ แต่เขาไม่เอาครับ เขาเคลิ่งเสร็จเขาก็กองกองไว้แถวนี้แหละ ใครที่ปลูกไว้ก็มาเอาเด้อ <laughs> มีกล้องหลังเลยครับคันนี้ ต้องมองรถครับซ้ายขวาครับ เพราะว่ามาคนเดียว ด้านข้างก็สายไฟครับฝั่งนี้ก็ ถนน <laughs> รถผ่านไปมาครับ รถสัญจรไปมา เส้นทางไปสุรินทร์ครับกับ อำเภอบ้านกรวด ขยายไหลทาง นี่ครับค่อยๆเอาออกทีละนิดทีละน้อยครับ ความคงทนต้องยกให้แคทอยู่แล้วครับ ความแข็งแรง ตัวเดินอะไรจะไปก่อนเดินไม่หยุดครับ อ่ะต้นยาวๆนี่ยังไง น่าจะดันไปด้านหน้าครับ มีรถมาไหม ไม่มีเลยพี่ใส่เลย อ๋อเอาต้นเล็กๆออกก่อนมั้ง อ่าเรียบร้อยครับ <laughs> ใครผ่านมา ต้องรอจังหวะครับ <laughs> เออ รอจังหวะว่ามีรถมาไหม หักไม่เป็นไรครับมุนอายะไม่เป็นไร เอาเลยใส่เลยลูกพี่ เดี๋ยวดูกันเพื่อความปลอดภัยครับ โอ้วิ่งเร็วมาก เอาเลย โอ้ เดินใส่เลยครับ เรียบร้อย อ่ะรถมาแล้วครับ ดึงถอยอย่างเดียว บางครั้งรถทำงาน ติดติดกับทางนี่ต้อง ต้องหากรวยมาวางหรือว่ามีคนโบก ปลอดภัยครับเพราะว่า คนขับรถอ่ะ <laughs> บางคนไม่ระวังหรอก จะไปอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเรามาอยู่มุมนี้ครับ มุมด้านหน้ามั่ง ฝีมือนะคนขับอะ ทำยังไงก็ได้ให้ความปลอดภัยกับผู้สัญจรไปมาครับ แหมเร็วมากเห็นไหม แบบไม่สนใจแล้ว <laughs> ขับอย่างเดียวอะ ไม่ชะลอครับ บางครั้งเห็นรถทำงานข้างทางก็ต้องชะลอหน่อยครับเพื่อ ปลอดภัยกับตัวเอง เออ เรียบร้อยทีเดียวครับไม่ต้องขุด งัดเลย เนี่ยทำงานแบบนี้เงินเดือนของคนขับแมคโครค่อนข้างจะแพงนะ น่าจะตกประมาณ สามหมื่น สองถึงสามหมื่น ไปเหลืออีกสองต้นครับ อ่ะมอไซค์มา เอาเลยลูกพี่ ใส่เลย เอาเลยเอาเลย ปลอดภัยแล้ว ยังไง <laughs> เดี๋ยววางแผนกันครับ ต้นใหญ่ อ๋อโอเคได้ละ รู้แล้วต้องเอาต้นไหนก่อน <laughs> ต้องระวังครับระวังมากๆเลย ทำงานติดกับทางแบบนี้ครับ พอได้จังหวะก็ใส่เลยครับ โอ้ ลั่นเลยครับ เรียบร้อย สุดท้ายครับ อ่ะเตรียมแล้วครับคันนี้ไปก็ใส่เลยครับ โอ้ลั่นเลยครับเรียบร้อย <laughs> ไม่มีเหลือ จะงัดทีเดียวเลยครับ หัวหารเบิดหลายบ่
สองมือสอบครับ ต้องเร่งอยู่ว่ารถแรงมันเยอะปะเนี่ย
ว่า มันไม่ค่อยเร่งเนาะ มันขุดไม่เข้า
ว่าเนี่ย
อืม
มาขั้นเร่ง
<laughs>
อันนี้ปล่อยธรรมดาอยู่
ตอใหญ่ครับ งัดค่อนข้างจะลำบาก น่าจะหลายปีแล้วแหละตอนนี้ ต้องขุดลึกๆครับ เกือบแล้วเลยพี่ <laughs> ค่อนข้างจะใหญ่ครับ อ่ะ งัดเลย เอ๊ะโอ้เจ็บกระดกเลยครับ อ๋อแตกไปแล้วเสียงหนึ่ง นะครับแบบนี้ไม่ช้ำรถไม่ช้ำ โอ้ เรียบร้อยครับโอ้ย เรียบร้อย ดึงออกไปเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ